ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราเอาปลาไปปล่อยกันที่กระโดดขึ้นมาบนกลางถนนจะเป็นปลาช่อนนะคะ ทุกคนไปช่วยลุ้นกันหน่อยว่าวันนี้จะจับปลาได้ไหมตัวลื่นๆมากเลย จับปลาช่อนไปปล่อยกันจะไปปล่อยตรงไหนดีคะทุกคนเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบ่อปลาเราปล่อยลงบ่อปลาไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยเจ้าปลาช่อนเนี่ยกินกุ้งของเขาแน่เลยจับได้แล้วได้แล้วทุกคนนี่ไง ตัวลื่นมากเลยค่ะทุกคนหลุดมืออีกแล้วเอาไงดี แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนลุ้นกันหน่อย นิ่งๆหน่อยสิได้แล้วทุกคนไปปล่อยกันค่ะ เดี๋ยวไปหาที่ปล่อยกันตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเราจะไม่ปล่อยนะคะ เดี๋ยวไปหาคลองปล่อยกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปปล่อยปลาช่อนลงคลองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขับรถกลับบ้านก็จอดแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนพอดีเจ้าปูนาเนี่ยมาขวางทางซะอย่างนั้นเองเดี๋ยวลงไปดูกันแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน ว่าจะลงไปไล่เข้าข้างทางซะหน่อยมาขวางทางอยู่ได้เจ้าปูนาเนี่ย ถ้ารถคันอื่นผ่านมานะ รับรองกระดองแตกจ้าเอาไม้เขี่ยสะกิดเขากันก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปกันต่อเลยอ้าวเจออีกแล้วอะไรขวางทางอยู่นั่นนะทุกคนคล้ายๆเหมือนจะเป็นตัวเงินตัวทองเลยนะ ไปดูกันใกล้ๆดีกว่า นั่นไงตัวเงินตัวทองวันนี้เฮงๆปังๆแน่ๆเลยโชคดีแล้วเราเจ้าตัวนี้ไม่ต้องไล่เลยพอรถผ่านมาเข้าข้างทางอัตโนมัติเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ชะลอตัวก่อนเพราะว่าเห็นมีนกปากห่างกับนกยางกอกตรงนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาหนีเรา แต่มองดูรอบๆเนี่ยตรงนี้ไม่น่าจะมีนกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน